มีเรื่องเล่าเรื่องน้องนก นกเขาชวา เมื่อก่อนนะสามีเลี้ยงเพาะไว้เป็นฟาร์มใหญ่ แล้วก็มีลูกอยู่ประมาณ100กว่าชีวิตนะคะ แล้วปี59 60 61เนี่ย ก็ได้รู้จักกับเจ้าหน้าที่ มีส่วนที่เราได้ทำบุญเอาน้องไปฝากเขาปล่อย เพื่อได้บุญและกุศล ในพิธีสำคัญอะไรเงี้ย นกเขาชวา นกเขาชวาก็กลายเขาเรียกใหม่เป็นนกเขาเล็กสยามใช่ไหมคะ แล้วก็เขามา เจ้าหน้าที่เขาก็มา เขาเห็นบ้านเรามีสนามแข่งนกอยู่ เขาเห็นรอกนกเขาอยู่เขาก็เข้ามา บอกว่า เชิญชวนนกไปปล่อยเป็นกุศลนะอะไรเงี้ย เราก็ยินดีค่ะ เพราะว่าใจเราอยากให้สามีปล่อยนกอยู่แล้ว ในโอกาสอันดีนี้ เราก็พยายามปล่อยไปเรื่อยๆ3 ปีค่ะ59 60 61เราปล่อยลูกเป็นอิสระ ลูกก็ไปอยู่ที่สวยงาม สถานที่ปลอดภัย เพราะว่าเด็กๆอ่ะ เห็นไหมคะ นกเขาอ่ะ เราเจอในสถานที่ในเมืองเนี่ยจะปลอดภัยนะคะ เด็กๆจะอยู่ได้กันอย่างเสรี เพราะเขาน่ารัก ไม่มีใครทำร้ายเขาหรอก เด็กๆอ่ะจะได้อยู่ในธรรมชาติ หากินธรรมชาติ ตามสบายอะไรเงี้ย เพื่อนๆดีใจกับเราไหมเรื่องนี้ เราสามารถทำให้สามีเราปล่อยนกได้100กว่าชีวิตหมดจากบ้านนก เพราะว่าเขาอ่ะศึกษาเรื่องนกเขาเสียงเพราะเนี่ยมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เขาเป็นวัยรุ่นตอนปลาย เขาก็ชอบไปสนามนกไปอะไรสมาคม ทั้งนกทั้งไก่เนี่ย ทางสำนักงานเกษตรเขาถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจ สัตว์เลี้ยงเศรษฐกิจค่ะ เพราะว่าเขามี